สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับถึงไม่ใช่เทวดานะครับ แต่เรามีนางฟ้านะครับ มานำเสนอนะคันนี้รถสวยสุดๆจริง ๆ ครับ ขอย้ำเลยนะ สภาพนางฟ้าจริง ๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับน็อตไม่เคยขยับสักตัว สีเดิมทั้งคันนะ ไมล์น้อยด้วยคันนี้วิ่งได้แค่ 50,000 โลนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะยกสูงใช้งานอยู่นะครับ รีบมาจับจองคันนี้เลยนะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับโตโยต้านะครับ Hilux Revo นะToyota Revo นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดานะครับ สวยสุดๆ ปี 2016 นะ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ คันนี้นะครับนะจ่าอ๊อฟศิลานะครับ ถึงไม่ใช่เทวดา แต่มีนางฟ้าจริง ๆ มีนางฟ้ามานำเสนอเลยนะครับ คันนี้นะ Toyota Hilux Revo นะครับนี่นะสวยมากๆ มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้วิ่งน้อย 50,000 โลนะครับ เล่มเอกสารพร้อมเลยนะ สีเดิมทั้งคันจริง ๆ นะ สีขาวสวยงามเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงจริงๆ คันนี้แบบเดิมยันเงาเอาอย่างนี้ดีกว่านะคันนี้นะครับ สวยสุดๆ ล้อแม็กเดิมมาจากโรงงานนะครับนี่นะ หน้าหลังเดิมเดิมทุกซอกทุกมุมจริง ๆ นะครับอ้าวเราจะพาดูกันเลยนะ ใต้ท้องนะครับ จะมุดดูใต้ท้องเลยนะ นี่นะครับ สภาพคัสซีนะครับคัสซีใต้ท้องรถนะครับ ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพนะ ดูกันสดๆคัสซีสวยมากๆเลย รับประกันไม่มีน้ำท่วมนะครับ คันนี้เป็นตัว TRD ด้วยนะมาดูภายในกันก่อนเลยนะครับ นี่ เราจะพาดูกันอย่างนี้เลยนะ นี่สภาพภายในนะครับ นี่นะ สภาพภายในนะครับ นี่นะเบาะหนังดำนะครับ เบาะหนังดำเบรก ABS นะครับแอร์แบ็กคู่นะ กระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นหนาวเฉียบเลย สะอาดสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคันนี้นะครับ สวยสุดๆ นางฟ้าจริง ๆ นางฟ้าชัดๆเลยคันนี้นะ นะครับ ใครชอบนางฟ้านะ <laughs> รีบมาจับจองคันนี้เลยนะครับ สภาพสวยมากๆเลยสวยกว่านี้ก็ มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคันนี้นะครับ นี่เดิมทุกซอกทุกมุมนะครับ อันนี้ belt ดู belt นะ belt เป็น belt แดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะ รุ่นตัว E นะครับ belt แดงนะ สังเกตง่ายๆ belt จะมีหลายสีนะครับนะภายในเบาะหนังนะครับ เม็ดเดิมครบเลยนะ สีไม่เคยเคลียร์สักชิ้นจริงๆ แอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับคันนี้นะ นี่สภาพภายในดูกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ cab เปิดได้นะ cab เปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายมีบันไดให้ด้วยนะครับนี่นะนะครับ นี่สภาพเราดูกันสดๆอย่างนี้เลยนี่ มี roll bar ให้ด้วยนะ ชุดแต่ง roll bar นะครับชุดจาก TRD เลยนะ รุ่นของ TRD แท้เลยนะ นี่นะครับ ชุดแต่ง roll bar พร้อมเลยนะครับToyota Hilux Revo นะครับ ตัว TRD นะครับ เป็นตัว TRD ตัว Sportivo นะ ยกสูงโรงงานนะครับคันนี้ หน้าหลังเดิมจริงๆ สวยมากๆจริงๆคันนี้นะ นี่สภาพท้ายนะครับ ดูกันเลยนะ นี่ครับ Toyota Hilux Revo นะครับRevo ตัว TRD เครื่องยนต์ 2.4 นะครับเกียร์ธรรมดามาดูท้ายกันเลยนะครับ เราจะพาดูอย่างนี้เลยนะ ดูทีละซอกทีละมุมดูทีละจุดนะครับ นี่นะเม็ดอาร์คเดิมครบโรงงานจริง ๆนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะคันนี้นะครับ นี่สภาพสดๆกันอย่างนี้จริง ๆ นะดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดิมทั้งลำจริง ๆ นะคันนี้เดิมยันเงาจริงๆโอ้ <laughs> นี่นะน็อตไม่ติงจริงนะน็อตไม่ขยับน็อตไม่ติงนะ ไม่เคยขยับสักตัวจริงๆ กระบะแม็กไลเนอร์สวยมากเลยนะมาดูลอนกระบะพื้นลอนกันเลยนะครับ นี่นะสภาพนะครับ ลอนกระบะสวยงามมากรับประกันไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ได้ชุดแต่งด้วยนะ ชุดแต่ง roll bar สวยมากเลย กันชนท้ายนะครับครบเลยนะจริงๆคันนี้ สวยกว่านี้ก็ต้องมือหนึ่งป้ายแดงจริงนะคันนี้ ตัว TRD นะครับ Toyota Hilux Revo นะล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับมาดูฝั่งนี้ด้วยนะ นี่นะครับ แคปเปิดได้นะ ดูภายในกันเลยนะครับ นี่น็อตไม่ขยับสักตัวจริง ๆ นะคันนี้สวยจริง ๆ สวยสุดๆนางฟ้าจริง ๆ คันนี้นะครับ หาสภาพนี้อีก100คันเลยนะ นี่นะครับ สภาพภายในออกจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่นะเบรก ABS แอร์เย็นหนาวนะครับซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะครับ ไมล์แท้นะคันนี้ นี่นะครับ เลขไมล์แท้ 50,000 โลนะ วิ่งได้ 50,000 โล มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เล่มเอกสารพร้อมเลยนะ นะครับ คันนี้ซื้อเงินสดนะ ซื้อเงินสดออกมาจากศูนย์เลยนะคันนี้นะครับรับประกันกันเลยนะ นี่มานะครับตำแหน่งต่อไปนะครับ ขอบประตูเม็ดอาร์คนะครับ นี่มาดูกันอย่างนี้เลยนี่นะครับ เราแกะกันให้ดูอย่างนี้เลยนะ ดูสภาพนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานจริงๆ ครบทุกเม็ดเลยนะ นี่รอยเว้านะครับ รอยเว้าขอบประตูนะต้องมีรอยเว้าแบบนี้นะครับ บางยี่ห้อนะก็ไม่มีนะ อันนี้รอยเว้าอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบโรงงานจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะติดเครื่องให้ดูอีกเช่นเคยนะ ใครที่กำลังหารีโวใช้งานอยู่นะครับ มา จับจองคันนี้เลยนะครับ สวยมากๆจริง คันนี้หาอีก100คันนะอันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ นี่ติดเครื่องให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องนะครับมาเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวดูคัสซีด้านนี้ด้วยนะครับ มาดูคัสซีด้านนี้ด้วยนะ นะครับ เราต้องดูทุกฝั่งนะ ดูทั้งสองฝั่งนี้นะครับ สภาพใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องคัสซีสวยมากเลยจริงๆ รับประกันเลยไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เราจะพยายามให้ดูทุกซอกทุกมุมจริงนะ คันนี้ขอใช้เวลานานนิดนึงนะ เพราะว่ารถสวยจริงๆคันนี้อยากให้ดูทุกซอกทุกมุม มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ มา นี่นะครับ สภาพห้องเครื่องยนต์นะ เดิมจริง ๆ เดิมมากๆ เดิมยันเงานะคันนี้ <laughs> นี่นะครับน็อตฝากระโปรงนะ ไม่เคยขยับจริง ๆ ไม่เคยถอดไม่เคยติงเลยนะนี่นะครับ สวยมากๆจริงนะครับน็อตฝากระโปรงนะ เดิม ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับนี่ตัว R ยังอยู่เลยนะ ซุ้มด้านขวานะครับนี่ตัว R ยังอยู่นี่ปั๊มเบรก ABS นะครับอันนี้นะปั๊มเบรก ABS นะครับสังเกตง่ายๆแก้มเดิมคานหน้าเดิมนะครับซุ้มซอกเสาเดิมจริงๆนี่ตัว R นะครับคานหน้าด้านขวานะตัว R นะครับนี่คานหน้านะ มาดูเลยนี่คานหน้าด้านซ้ายนะครับตัว L อยู่เดิมโรงงานเลยนะครับ ซุ้มซอกเดิมจริงๆนะนี่ดูกันเลยดูกันแบบนี้นะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะนี่น็อตไม่เคยขยับนะครับน็อตไม่ขยับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมทุกชิ้นเลยนะ สีแต้มอยู่ทุกจุดเลยนะครับดูได้เลยนะสีแต้มโรงงานนะครับนี่นะ อยู่ทุกจุดจริงๆอยู่ครบจริงๆนะมาดูแส้กันเลยนะครับ นี่สภาพแส้เครื่องยนต์นะครับเครื่องดีมากๆนะควันอายไม่มีเลยเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ คันนี้รถพร้อมใช้งานมากๆนะ สวยสุดๆจริงๆคันนี้รับประกันเลยผู้ช่วยดูเพจให้หน่อยครับลืม นี่นะครับเพจ นี่นะครับเพจเดิมแท้โรงงานเลยนะครับนี่นะ ปี 2016 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เพจตรงปีนะครับรถตรงปีนะไม่มีลากจดเช่นเคยนะครับมา เราจะพาทดลองขับกันอีกเช่นเคยนะจะลองขับให้ดูกันเลยนะคันนี้ อยากใช้เวลานานๆนิดนึงนะเพราะว่ารถสวยมากคันนี้อยากเห็นทุกซอกมุม สมาชิกที่กำลังมองหา Revo ใช้งานอยู่นะครับ อยากให้ได้คันนี้ไปใช้งานมากๆเลยนะนี่แอร์เย็นหนาวเฉียบเลยนะครับเพลงเพราะมาก ซูมเลขไมล์ให้อีกรอบนะครับนี่เผื่อใครดูไม่ทันนะ นี่นะครับเลขไมล์แท้ๆนะ 50,000 นะ 53,000 นะ รถสวยอยู่สุดจริงๆนี่นะครับเดี๋ยวจะพาทดลองขับกันเลย ภายในสะอาดสวยงามมากเครื่องดีสุดๆจริงๆนี่นะครับพร้อมแล้ว ใครที่กำลังหา Toyota Hilux Revo ใช้งานนะครับคันนี้นะเครื่องยนต์ 2.4 ได้ตัว TRD เลยนะ ตัว TRD Sportivo นะครับคันนี้นะ สวยมากจริงสีขาวด้วยปี 2016 นะครับย้ำเลย ราคาคันนี้เราขายนะไม่ถึง 500,000 นะ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะ ใครได้ยินราคาแล้วอาจจะตกใจนะ ขายกันได้ยังไง มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ขายกันแบบนี้นะขายกันราคานี้นะ ย้ำเลยนะครับ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4 ตัว TRD นะครับ ปี 2016 นะสีขาวสวยงามมากมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยด้วยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมเลยนะคันนี้นะครับ ใครที่มาซื้อคันนี้เงินสดรับรถรับเล่มไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอเล่มด้วยนะครับ รถสวยสุดๆนางฟ้าจริงๆคันนี้ย้ำเลย นี่นะครับทดลองขับกันให้ดูแบบนี้เลย มากันแล้วนะ มา นะครับรถของเราจะพยายามนะครับรายงานให้ทราบข้อมูลทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ สวยสุดนะครับอ้าว สภาพ1 ใน 100นะสวยกว่านี้ก็มือหนึ่งป้ายแดงจริงๆนะครับอ้าวมานะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารีโวใช้งานอยู่นะครับรีบมาจับจองคันนี้ได้เลยนะหรือว่าต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะครับทักในแชททักในใต้รีวิวใต้โพสต์ได้เลยนะครับอ้าวสมาชิกท่านใดนะครับที่ดูแล้วชอบนะครับรีบเลยนะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0956698777 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับหรือท่านใดสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเรามีรถไปรับที่บขส.นะครับนั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบินจ่ายค่าเครื่องบินเองนะครับนะเราขายถูกแล้วนะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับไม่ใช่เทวดาแต่นำนางฟ้ามาเสนอนะครับขอบคุณมากๆครับผม